การครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเด็กชายคนหนึ่งชื่อก้องอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมทะเลก้องเป็นเด็กที่ใฝ่ฝัน อยากเป็นนักบินอวกาศเขาชอบมองดูดาวบนท้องฟ้า และจินตนาการถึงการเดินทางไปยังดวงดาวต่างๆ ทุกคืนก้องจะนอนบนชายหาดและมองดูดวงดาวเขาอ่านหนังสือเกี่ยวกับอวกาศและดาวเคราะห์ต่างๆ เขาฝันว่าวันหนึ่ง เขาจะได้บินขึ้นไปบนจรวดและสำรวจจักรวาล ก้องเรียนหนังสืออย่างขยันขันแข็งเขารู้ว่าเขาต้องเรียนเก่ง เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายของเขาเขาเรียนคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และวิศวกรรมศาสตร์ เมื่อก้องโตขึ้นเขาก็สมัครเข้าเรียนโรงเรียนการบินบินกลางสาเขาฝึกฝนอย่างหนัก และเรียนรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับการบินและอวกาศ ในที่สุดเขาก็ประสบความสำเร็จและกลายเป็นนักบินอวกาศ ก้องได้เดินทางไปยังดวงดาวต่างๆ มากมาย เขาได้เห็นสิ่งที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน เขาได้พบกับมนุษย์ต่างดาว และเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมของพวกเขา เขายังได้ทำการทดลองทางวิทยาศาสตร์ และช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับจักรวาล ก้องเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆทั่วโลก เขาแสดงให้พวกเขาเห็นว่าทุกอย่างเป็นไปได้หากพวกเขามุ่งมั่นตั้งใจและทำงานหนัก ก้องยังคงเดินทางไปยังอวกาศและสำรวจสิ่งใหม่ๆ อยู่เสมอเขารู้สึกขอบคุณสำหรับโอกาสในการใช้ชีวิตความฝันของเขาและเขาหวังว่าจะได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆคนอื่นๆใฝ่ฝันให้ยิ่งใหญ่